เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 9:30 น.ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเรณูใต้ อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ได้มีพิธีส่งมอบโอ่งเก็บน้ำครั้งที่ 2 โครงการประชารัฐรวมใจชาวนครพนม โดยมีพลตรีดร.อัจ สิงหถิต ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนายวัชรินทร์ จีรยบุญญา ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม พร้อมคณะ ซึ่งประกอบด้วย นายธนวัฒน์ พงษ์พงศกร รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม นายจรินทร์ บุญทเดช กรรมการประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม ในการเดินทางมาครั้งนี้ ได้รับการต้อนรับจากนายเสน่ห์ ยอดบุญยฤทธิ์ นายอำเภอเรณูนคร และนายอำเภอต่างๆ หน่วยข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มแม่บ้านรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากสส.ดร.ไพจิตร ศรีวรขาน พร้อมภริยานางสุจินดา ศรีวรขาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม มาให้การต้อนรับในครั้งนี้ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสามัคคี
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่าน พลตรีดร.อัด สิงหสถิต ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 นครพนมที่เคารพ และคณะ กระผมร้อยตำรวจโทวิรัตฟ้าขนอง รองสารวัตรกลุ่มสายงานป้องกันปราบปราม ปฏิบัติหน้าที่ชุดชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ วันนี้ผมได้รับมอบหมายพร้อมด้วยผู้ช่วยพิธีกรของผมก็คือ จ่าเอกไทยอารีบุรภูมิครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเรณูใต้เป็นผู้ช่วยพิธีกร ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการ เพื่อโปรดทราบและได้ปฏิบัติเพื่อความเรียบร้อย
ท่านผู้บัญชาการ มณฑลทหารบก ประธานในพิธี กับผมนายเสน่ห์ยอดนุฤทธิ์นายอำเภอเรณูนคร ในนามของหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน พี่น้องประชาชน ที่เดินทางมาจาก 8 ตำบล 91 หมู่บ้าน ของอำเภอเรณูนคร ขอต้อนรับ ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 และคณะ ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอเรณูนคร ดอนดินถิ่นผู้ไทย สาวสวยรวยน้ำใจ เลิศวิไลในวัฒนธรรม ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
ร้องเพลงพร้อมกันนะครับ ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี ขอเสียงปรบมือให้กับเรณูนครของเราด้วยครับ ในช่วงที่สองครับท่าน จาก ในอำเภอเมืองนครพนมครับเรียนเชิญครับ องค์การประชารัฐร่วมใจครับ ชาวนครพนมครับนี่ก็คือจากนครพนมต่อไปครับ จากอำเภอท่าพนมครับท่านอดิชาติอุณหเลขกะครับ ลำดับต่อไปครับจากอำเภอวังยางครับเรียนเชิญครับนี่ก็คือการได้แสดงความมั่นใจว่าเราจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นครับ จาก อำเภอปะปากครับเรียนเชิญครับผม และสุดท้ายครับจากอำเภอนาแก้ว ในลำดับต่อไปนะครับ ก็ขออนุญาตกลับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตร ให้กับผู้ที่มีรายชื่อต่อไปนี้ครับเสน่ห์ยอดบุญจริตครับได้รับเกียรติบัตรจากท่านประธานในพิธีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ ท่านต่อไปครับท้องถิ่นอำเภอเรณูนครครับคุณจิตราพรวิโยครับ ท่านต่อไปครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเรณูใต้ครับท่านอดุลศักดิ์มุนสุรินทร์ครับ นี่ก็นายกคนหนุ่มไฟแรง สร้างความเจริญให้กับตำบลเรณูใต้ ท่านต่อไปครับ ท่านผู้ทำงานเข้มแข็งมาตลอดกลับบ้านก็ได้เดินครับที่4ที่5ถึงบ้านท่านปลัดไพโรจน์อ่อนสนครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเรณูใต้ครับ เมื่อคืนทราบว่าถึงบ้านตี 4กว่าๆ ด้วยคู่ขวัญท่านอีกครับ ใจเอกไทยอารีครับบุรบวกครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเรณูใต้ครับ อันนี้ก็ตั้งแต่เริ่มงานมันก็น้ำหนักลงไปประมาณเกือบ 7-8 กิโลแล้ว ท่านต่อไปครับท่านผู้ใหญ่ดำรงธรรมเมครับสิงห์ขอนคำมีหมู่ที่2ต่อเลยนะครับท่าน เลยนะครับท่าน ด้านบนร้อน ท่านทวีชัยมัสยาครับหมู่3ท่านสิทธิศักดิ์กนีหมู่5ท่านมะไลคำวันครับหมู่6ท่านมูลทองมหุวันครับหมู่7ท่านวิชัยแผนสิงห์ครับหมู่8ท่านวิชัยตุงวาดครับหมู่9ท่านบุญเก่าธนขันครับหมู่10ท่านกนกวันคณขันครับ11มณีสิริพันนาครับ12แล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ประทีปแสงประทีปเมืองโคตรครับหมู่13ท่านเวียงชัยท่านบรรจงท่านอนุท่านอดิเรกท่านอัครวัฒน์ท่านพุทธิโรจน์เรียนเชิญนะครับ ต่อไปก็ท่าน ผู้ใหญ่สิทธิศักดิ์กนีครับหมู่5บ้านบ่อสะอาดของเรา และก็ท่านผู้ใหญ่มะไหลกับวันครับหมู่6ต่อมาก็เป็น ท่านมนทองหมู่วันครับหมู่7ผ่านไปเลยก็ได้ท่านผู้ใหญ่ แสงประทีปท่านผู้ใหญ่มโหวันครับ บุญทองมโหวันครับเรียนเชิญรับประทีนั่นก็คือผู้ได้รับเกียรติบัตร ในส่วนของท่านเวียงชัยแสนคำคุณบรรจงแผ่นสิงห์คุณอนุจันทร์สดคุณอเรกต่อคิวเลยครับคุณอัครวัฒน์พันธาคุณวุฒิโรจน์คุณคำหยาดธนกรรม และก็นางลันสาสุพรนะ ท่านผู้ใหญ่แสงประทีปเมืองโคตรหมู่13คนสุดท้าย อ๋อนี่เป็นช่างปั้นโอ่งสองตายายเราเห็นว่าท่านประธานในพิธีจะมอบรางวัลให้เป็นพิเศษด้วย สองตายายก็คือคุณพ่อคำหยาดธนกรรมและก็คุณแม่ลันสาสุพร มีสองตายายผู้ได้มาร่วม ทั้งใบ เกียรติบัตรแล้วก็ในส่วนของรางวัลท่านประธานในพิธีท่านก็มอบเป็นพิเศษซึ่งถือได้ว่า ทั้งสองท่าน คนละ 2,000 บาทครับ มอบให้เจ้าภาพ คือเรณูกร 3,000 ครับเป็นร้อยกะในอำเภอท่าพนมเป็นผู้รับมอบ
ของพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับ นอกจากจะได้โอ่งน้ำแล้ว แล้วก็ยังได้อีกหลาย ๆ อย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสามัคคี รวมทั้งความรู้ในเรื่องของการปั้นโอ่งด้วยนะครับ สถานการณ์การปั้นโอ่งนะครับ ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงประเทศไทยเลยนะครับ มีการตื่นตัวในการปั้นโอ่งเพื่อที่จะเอามาเป็นภาชนะในการรองรับน้ำฝน ในฤดูนี้นะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้ในระดับหนึ่ง ที่ดีและก็มีประโยชน์และคุ้มค่านะครับ ในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย จะตื่นตัวมากกว่าทุกแห่ง ยอดในการปั้นโอ่งของพื้นที่ ตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งกองทัพภาคที่ 2ได้เป็นคน
มอบด้านหน้าครับผม แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ผู้ที่ได้ ยังมีครับขวัญใจของประชาชนชาวจังหวัดนครพนม ท่านอดีตสสไพจิตรศรีวรขานพร้อมด้วยคุณนายท่าน จะได้มอบเงินจำนวน 10,000 บาทให้กับท่านประธาน เพื่อเป็นการสนับสนุนโครงการในครั้งนี้ครับ เพื่อเกิดความ ประโยชน์สูงสุดสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับท่านก็ทางรัฐบาลทางกองทัพบกและก็ภาคราชการทุกภาคส่วนครับประธานในพิธีหัวหน้า ผลผลิต เรียนเชิญ กับหน่วยงานของท่านนะครับ ใน ส่วนหนึ่งกระผมก็ต้องกราบขอบพระคุณ ในส่วนของ หัวหน้าส่วนราชการในเขตอำเภอเรณูนครท่านนายอำเภอทุกอำเภอ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเรณูใต้ พี่น้องชาวอำเภอเรณูใต้ ครับช่วงนี้ ท่านประธานในพิธีและก็คณะของท่าน ก็ กำลังจะเดินทางกลับ ก็คงจะไป ในส่วนของ ที่